กินอยู่ง่ายๆสบายสบายสไตล์ครัวสวนบ้านเก๋นะคะ วันนี้ เราจะมาทำแกงป่าปลาแม่น้ำกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่คือตลาดบ้านโตกนะคะ วันนี้ จะมาซื้อปลาแม่น้ำค่ะ นี่ อันนี้ปลาแม่น้ำใช่ไหมคะ แม่น้ำไหนอ่ะพี่
โดกวังการค่ะน้ำสักๆแล้ว
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ยี่ห้า
อันนี้ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะที่ออกเรียบร้อย
เอาอันนี้ค่ะ ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทค่ะเพื่อนๆ ทำมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่มีผักเยอะแยะเลยค่ะ ห้าบาท สิบบาท ไปค่ะ ไปเก็บใบยี่หร่าแกงป่ากันนะคะ โอ้ย ตะไคร้ค่ะ ก็ดึงต้นออกมาเลยค่ะ เรามีเยอะค่ะ เออ นี่ ได้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระชายนะคะ นี่ค่ะ เครื่องแกงนะคะ มีพริกสดนะคะ มีกระชาย มีตะไคร้ มีข่านะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ผสมกับเครื่องแกง ที่ซื้อมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลาแม่น้ำที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เราก็มาบั้งบั้งบั้งให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็บั้งเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราไปแกงกันเลยค่ะ นี่เครื่องแกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่กะปิลงไปค่ะ ประมาณหนึ่ง เกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็ใส่เครื่องแกงเลยนะคะ จัดเลย นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ เครื่องแกงก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ เราอย่าเพิ่งไปคนมันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็มี น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง แล้วก็ ซีอิ๊วครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือ นิดนึงครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ แล้วก็ใส่ใบยี่หร่านะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็คนได้แล้วนะคะ เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเลย เสร็จแล้ว แล้วก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ
ชื่อแน่ไป
ซื้อที่ลาดปลาแม่น้ำน่ะ ชาวบ้านเขาเอามาขาย โอเคไหม
ได้
อร่อยไหม
เท่าไหร่
โอเคค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ถ้าปลาบอกว่า อร่อยแล้วก็โอเค แสดงว่าอร่อยมาก บ๊ายบายนะคะ เพื่อนๆ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ